สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของ PUBG ที่ฟ้องร้องเกม Free Fire นะครับผม ในการก๊อป map หรือปืนต่างๆ เช่น AK SCAR นะครับผม เดี๋ยวพี่ก็จะขึ้นรูปให้นะครับผม ขอบคุณภาพจากเพจแวดวงอีสปอร์ตด้วยนะครับ เนื้อหาจะเป็นการฟ้องร้องละเมิดลิขสิทธิ์เมื่อวันที่ 12 มกราคมที่ผ่านมานะครับสำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่าคราฟตัน ผู้พัฒนา PUBG และผู้ร่วมสร้าง PUBG ได้ยื่นคำร้องต่อศาลรัฐบาลกลางลอสแองเจลิส ได้ยื่นร้องเพื่อร้องเรียนการีน่าในการละเมิดลิขสิทธิ์ โดยใช้ข้อมูลโครงสร้างเกมไอเทม อุปกรณ์สวมใส่ และสถานที่ของเกม PUBG ทั้งนี้ทั้งนั้น PUBG ยังเรียกร้องให้ Apple และ Google เจ้าของแพลตฟอร์มจำหน่ายเกม โดยหวังให้ถอดเกม Free Fire และ Free Fire Max ออกจากการจำหน่ายอีกด้วย ผลออกมาน่าจะต้องมีการจ่ายค่าเสียหายประมาณหนึ่งนะครับ พี่ว่ามันน่าจะไม่ถึงการปิดนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย